สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมก็อยู่คอกงัวผมนะครับหลายๆคนก็ฮู้ว่าราคางัว เออมันมันบ่ดีคือปีที่แล้วจังซี่นะครับมันบ่ดีคือช่วงปีสองปีบางหันนะครับอ่าหลายๆคนก็ว่าเอ๊ะเป็นหยังคือยังเลี้ยงงัวอยู่นะครับจริงๆการเลี้ยงงัวนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาต้องมองให้เป็นอาชีพนะครับเป็นอาชีพคือเฮาเฮ็ดนานี่ล่ะครับเฮ็ดนาอ่าปีนี้นะครับขายข้าวอาจจะบ่สู้ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่อาจจะขายได้กิโลละยี่สิบบาทปีนี้อาจจะขายอยู่ที่กิโลละสิบห้าบาทจังซี่นะครับบางปีได้สิบสองบาทจังซี่นะครับราคางัวก็คือกันนะครับก็มีการผันผวนนะครับมีการอ่าผันผวนคือกันกับ ราคาอย่างอื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าเฮาก็ยังเลี้ยงนะครับเพื่อจะอ่าให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับให้อ่ามีขี้งัวใส่ไร่ใส่นาใส่สวนนะครับประหยัดต้นทุนอย่างอื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็การเลี้ยงงัวจังซี่นะครับเฮาก็ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนตามราคางัวนะครับอย่างผมนี่นะครับงัวหลายๆนะครับงัว นี่เต็มคอกเบิดสุคอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นหยังจังจังเลี้ยงได้นะครับเพราะว่าการเลี้ยงนะครับเราต้องคำนึงถึงต้นทุนนะครับต้นทุนในการเลี้ยงงัวเป็นหลักนะครับว่าต้นทุนนี่การเลี้ยงงัวเนี่ยบ่ต้องสูงจนเกินไปนะครับบ่แม่นว่า กินหัวอาหาร ซุมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกลับกลายว่าสิได้กำไรกลับกลายเป็นภาระนะครับเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องขาดทุนนะครับเดี๋ยวนะครับผมสิพาพี่พาน้องนะครับมาอ่าเฮ็ดอาหารแบบง่ายๆนะครับสำหรับให้งัวครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวนี่จำเป็นนะครับสิ่งจำเป็นก็คือการเลี้ยงงัวนี่บ่แม่นว่าราคาบ่ดีบ่ให้กินหยังเลยจังซี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็บ่แม่นนะครับเพราะว่าคันบ่ให้กินหยังเลยนะครับเพิ่นก็สิเป็นโรคเป็นภัยนะครับสุขภาพบ่แข็งแรงนะครับเกิดอาการล้มหายตายจากนะครับเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องบ่มีกำไรแล้วก็ขาดทุนนะครับ อันนี้คือสำคัญคือกันนะครับ ครับอย่างผมนะครับผมก็ใส่ อาร์ ที ไคโตซานนะครับนี่ นะครับผสมกับน้ำนะครับให้งัวนะครับอันนี้คือข้อดีเพิ่นมีหลายอย่างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ ใน อาร์ ที ไคโตซานนี่ก็คือเพิ่นผสมวิตามินและแร่ธาตุนะครับที่จำเป็นสำหรับงัวนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องฟื้นฟูร่างกายนะครับหลังอาการเจ็บป่วยนะครับเฮ็ดให้งัวเป็นสัตว์ชัดเจนผสมติดง่ายนะครับบำรุงน้ำนมนะครับสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับตัวนี้มันก็คือซอยให้งัวเฮาสุขภาพดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโดยที่เฮาบ่ต้องลงทุนหลายนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อพ่อแม่พี่น้องนะครับจริงๆอ่าสามารถผสมใส่อาหารได้นะครับอาหารหลายๆอย่างนะครับก็สามารถผสมได้อย่างคลิปก่อนๆที่ผมพาพี่พาน้องเฮ็ดนะครับคันพ่อแม่พี่น้องบ่ผสมอาหารก็สามารถผสมน้ำนะครับหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมสิผสมใส่ห้ำนะครับใส่ห้ำอัตราส่วนควรสิเท่าใดนะครับคันพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าต้องการเพิ่มสารอาหารนะครับลงไปในในห้ำนะครับเพิ่มวิตามินเพิ่มอ่าสร้างภูมิคุ้มกัน ให้งัวนะครับเฮาสิผสมเท่าใดดีนะครับเดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับในการใส่อาร์ทีไคโตซานนะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่คือเราสามารถผสมกับอาหารได้นะครับอย่างคลิปก่อนๆนะครับผมก็ผสมกับข้าวต้มหรือห้ำนะครับกับกล้วยนะครับเพื่อให้เป็นเพิ่มความเป็นสัตว์ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าในกรณีที่เรา เฮ็ดแบบธรรมดานะครับหมายถึงว่าเฮ็ดให้กินกับห้ำนะครับเพื่อจะสร้างให้เพิ่นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับเพิ่มความอ้วนของเพิ่นนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันโรคนี้นะครับเฮาก็จะมาใส่นะครับผมสิใส่ห้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันฝาหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับฝาหนึ่งเนี่ยเฮาควรสิใส่เท่าใดดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง อัตราส่วนนี่จริงๆมันจะสิประมาณ หาสามถึงห้ากิโลนะครับต่อ อ่า ล่ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสามถึงห้ากิโลนะครับต่ออาทิไคโตซานฝาหนึ่งเราเฮาก็จะผสมน้ำเข้าไปนะครับ ซอยให้งัวเฮา อ้วนขึ้นนะครับแล้วก็ ขนกับมันเงานะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับเฮาสิใส่ไปเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเฮาจะใส่ ประมาณนี้นะครับกับประมาณจัก สามกิโลนะครับ สามกิโลต่อต่อ อ่าฝาหนึ่งนะครับเฮาสิผสมน้ำนะครับ สิใส่คันพ่อแม่พี่น้องคิดว่ามันจำนวนหลายเกินไปเฮาก็จะแบ่งให้งัวกินสองตัวนะครับ สองตัวต่อ ต่อกระถางนะครับเฮาสิแบ่งกันออกเพราะว่าต้องผสมน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผสมน้ำให้ แมวก็อยากกินนะครับเด้อ ล่ำเป็นล่ำร่วมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สมมติว่าพ่อแม่พี่น้องมีหัวอาหารก็สามารถผสมหัวอาหารได้นะ ผสมกับหัวอาหารได้ น้ำนี่เป็นล่ำร่วม โอเคครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเด้อ ผมก็สิใส่อาทิไคโตซานนี่อยู่คอกผมผมใส่ประจำนะครับ เบิ่งว่าผมก็ได้นะครับเด้อบ่มีตัวจอยนะครับบ่ค่อยได้ออกคอกนะครับเพราะว่า ผมบ่ค่อยมีเวลาในการดูแลงัวปานใด นี่ครับ ใส่ไปเลย หนึ่งฝานะครับ ผสมน้ำกับต่อยี่สิบลิตรนะครับยี่สิบลิตรนี่คือผสมน้ำให้วัวกินได้เลย อันนี้ก็คือผสมไปแล้วนะครับ นี่ ส่วนอีกที่ที่สำคัญคือ เราต้องผสมกันกับน้ำนะครับ เพื่อจะให้อาทิไคโตซาน ละลายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้เป็นโจกนะครับเด้อ ครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เสร็จสิ้นนะครับ ผมก็ เฮ็ดแล้วผมก็เอาให้งัวนะครับ อันนี้คือเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ อ่างัวได้สารอาหารครบถ้วนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือความจำเป็นในการเลี้ยงงัวก็คือเฮาพยายามเฮ็ดอย่าให้งัวเฮาจ่อยครับอย่าให้ผอมจนเกินไปผอมจนเป็นโรคเป็นไข้ผอมจนล้มนะครับ มันสิเป็นมันสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องมีปัญหานะครับทางเฮานี่ล่ะผู้เลี้ยงก็บ่สบายใจนะครับแล้วก็โรคภัยตามมางัวล้มงัวตายนะครับงัวป่วยเฮาต้องเอาหมอมารักษาอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ปัจจัยการเลี้ยงงัวก็ ก็สิประมาณนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ราคาอาจจะผันผวนแน่นะครับ แต่ว่าเขาก็ให้กำไรนะครับ อาจปีนี้อาจจะบ่ได้หลายส่ำปีกาย แต่ว่าก็ยังได้อยู่ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ นอกจากการอ่าเฮ็ดอาชีพเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับของอ่าของเฮาเองนะครับ นอกจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่าการเฮ็ดอาชีพอย่างอื่นนะครับ มีรายได้หลายๆทางประกอบกันนะครับเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องสามารถอ่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สามารถอยู่กับครอบครัวได้บ่ได้ไปเฮ็ดงานที่อื่นที่ไกลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งแนวทางครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ